โอกาสพิเศษในการเป็นเจ้าของรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ TT 3.50 Limited Edition รุ่นพิเศษฉลอง 130 ปีแห่งความไว้วางใจจากเกษตรกรไทยทั่วโลก ที่ดีไซน์สวยไม่เหมือนใคร เปิดจำหน่ายเพียง 130 คันเท่านั้นนะคะ มาพร้อมไฟหน้าแบบ Cat Eye สีใหม่พิเศษด้วยสี Blue Metallic พร้อมหลังคา และใบมีดด้านหน้า เฉพาะรุ่น Limited Edition พร้อมโลโก้ดีไซน์เอกลักษณ์เฉพาะตัวกับ TT 3.50 Limited Edition มาด้วยขอบล้อสีบรอนซ์เงิน เบาะนั่งขับที่แสนสบาย เครื่องยนต์ FPT รุ่น S 8000 ระบบเกียร์แบบ Synchro Shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง คานหน้าแบบตรงรองรับน้ำหนักได้โดยเฉพาะ น้ำหนักปลายแขนยกสูงสุดได้ถึง 1,800 กิโลกรัม มาถึงระบบ PTO ระบบ PTO แบบหมุนตามรอบล้อและหมุนย้อนกลับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เซลล์กบจัง อวยชัยแทรกเตอร์ สาขาขอนแก่น โทร 061-107-0385 ค่ะ